สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ มาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันแนวทางให้สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอฝากสมาชิกและก็แฟนเพจทุกท่านนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ครับฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้มาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยให้นะครับ รัฐบาลไทยรอบนี้นะครับ ฟันที่เก้ากับศูนย์นะครับรัฐบาลไทยนะครับฟันที่เก้ากับศูนย์นะครับรอบนี้นะครับ งวดก่อนนี้ก็เข้าตัววิ่งนะครับงวดก่อนนี้เข้าตัววิ่งนะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับ รอบนี้ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับตัวเลขนี้คัด มาจากสูตรคำนวณนะครับ มาแบ่งปันแนวทาง ให้แฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาได้รับชมกันนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับฟันที่เก้ากับศูนย์นะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับสายวิ่ง สายที่วิ่งนะครับ สายวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ สายวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับสายวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ นี่นะครับ ครับสายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับ ตัวเจาะเราจะมีเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าห้า สองห้านะครับ ส่วนสามตัวนะครับจะมี ห้าเก้าสองแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับห้าเก้าสองแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
โอ้